สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับโอ้ มันจะได้ไหมนี่ เดินหรือพลือเลยเด้ง
เต้นี่แบบโมแต่กรอยที่ไทยครั้งนะ
คลิปนี้มาลุ้นกันนะว่าจะไหวไหมงานนี้
ฮะ เต้นี่เป็นตลอดไตร แต่คะแนนเมียนตลอดเต้นี่ข้างๆเนาะ นาโอ้ลุยมันเต้ ช่วยจูแต่เด้ง ฮะ ช่วยจูแต่เด้งจูให้กันเนาะ มันเองก็จะบ้านเลยนี่
งานนี้น่าจะไม่รอด
ไอ้จ้าจีบ้าเราเนาะมันเมื่อเนี่ยมันเธอโอ้ย
ยังไงเดี๋ยวมาติดตามชม
เตรียมเดินข้างๆเด้อ
แค่จะเดินก็จะลิแล้วจะจมแล้วครับ ก็มาช่วยเป็นกำลังใจครับว่าจะเป็นยังไงจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ ห้าสิบดึงห้าสิบนะครับ หาเหลี่ยมหาลายก่อนครับ
ว่านี่เต้ก็จ่อจ่อมาก ฮะ
มาชมต่อกันเลยครับ
ได้ตลอดเลยที่ได้จ่อหน้าบ้าน เจ็บตะเกียบเจ็บสบายเราให้นะ จ่อเงี้ยจ่อสิ
ปักกีวางยาดิ เราติดตามชมครับงานนี้จะขึ้นไหม ดิน ดินโหดร้ายมากเลย ถ้าคันนู้นจมอีกก็จบครับ งานนี้ต้องมีสองสามคันแน่ มาดูห้าสิบดึงห้าสิบครับ ตามชมนะเป็นยังไง นี่มาอยู่กับ ตามลำซิ่งครับ น้องปันนา คลิปนี้ต้องเอาใจช่วยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการปั่นครับผม
เล็กจากของโลกกันนะ
มาดู ถ้าติดเลยมันจะยาวนาน ยุ่งยากครับเอามาดูครับ ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับฝากกำลังใจนะครับ ขอให้ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ขึ้นแล้วโอ้โหโอ้ ตลบไป โอ้โห โอ้ โอ้โห ขึ้นแล้วครับโอ้ตลบเนอะตลบ
ได้ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยกอันปีมันติง อันเฮ้ย
โอ้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนะครับที่เป็นกำลังใจครับนี่ขึ้นแล้ว
ช่วยช่วยรุ้ย
โอ้โหดึงแบบ slow motion ครับขึ้นง่ายอย่างฟรืด เอาจากของรถกลัวครับ กลัวไม่กล้าแล้วครับนี่ทำไง ไอ้ข้าวก็หวานแล้วนี่ ต้องดำเนินการให้มันเสร็จนะ นี่ เดี๋ยวมารอชมครับว่า เจ้าของรถ จะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ ว่า จะต่อหรือไม่ต่อครับมาชมแล้วข้าวก็หวานแล้ว โอ้ต่อครับต่อ นะมีคันนั้นยืนรออยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ ส่วนคันนี้เสียวครับเสียวดากนะครับ จะไม่กล้าหรือเปล่า ว่าจะลุยหรือไม่ลุยครับมาชมต่อครับโอ้ลุยเลย เสียวๆนะครับนะ โอ้ ตัวแบบอาละอาลายเลยไงนี่ <laughs> โอ้เจียนเจียนอยู่ <laughs> บะคลายเต้ไม่ต้องกลัว
เลี้ยวเตรบะเลี้ยวมาเลย แต่เลี้ยวอย่าง รู้เราจะนอนเลย
<laughs> กลัวแล้วครับกลัว โอ้
ได้มาเลย แต่ปั๊บลึกแต่ปั๊บลึก
งานแล้วครับ ฉะนั้นก็ระวังเด้อเสียวนะครับดินแบบ ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ โอ้น่าจะไม่เอาครับไปแล้วครับหนู โอ้หนู ไปแล้วเพนแล้ว โอ้ วิ่งแบบเสียวๆครับ เอามาชมการปั่นนิดนึงงาน นานนี้เขากล้าครับนะแต่นานนี้ไม่กล้านะครับมาดู
มันจะลอกกับด้านเข้าเลย
<laughs> แกบอก ไปทางไหนก็ไม่ได้ขยับไปทางไหนก็ไม่ได้ครับไปแล้ว มาดูลีลากันแป๊บหนึ่งก่อน
ดูไล่ดูนี่เนาะ
<laughs> มาให้เขาช่วยด้วยป่ะนี่ โอ้โห
เจ็บตรงไหน
ไปแล้วครับ งานนี้น่าจะไม่รอดแล้วครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีธุระต้องไป ขายของก่อนขอบคุณครับ เอฟ ซี ท่านครับผม